โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด Bangkok id ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพ ได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว Bangkok id ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำเกี่ยวกับเครื่องเบญจรงค์แน่นอนค่ะ คนไทยทุกคนรู้จักเครื่องเบญจรงค์ความพิเศษของเครื่องเบญจรงค์ที่เราทำมา ก็คือเบญจรงค์มีใช้ทักษะ เก้า คน เก้า ขั้นตอนนะคะ แล้วก็เป็นการใช้น้ำทองคำแท้ๆ งานพรีเมียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เป็นงานฝีมือทุกขั้นตอนเลย ข้อพิเศษตรงนี้ที่เราอยากจะให้คนไทยทุกคนได้สัมผัสค่ะโอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ โครงการนี้เราเห็นชื่อโครงการและเราก็อยากจะนำสินค้าเข้ามาเลย เนื่องจากคนไทยต้องรู้จักเครื่องเบญจรงค์ค่ะ นี่คือหน้าตาของคนไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องเบญจรงค์จะต้องเป็นที่รู้จักและเราต้องการให้โครงการทมเนี่ยนะคะนำเราไปสู่สากลได้นะคะ เราหวังอย่างยิ่งค่ะว่าเครื่องเบญจรงค์ไทยต้องออกสู่สากลให้ได้ค่ะ